เคยคิดไหมครับว่าโลกของเราเล็กแค่ไหนกันแน่ ถ้าเทียบกับดาวพฤหัสบดีแล้ว บอกเลยว่าเหมือนลูกแก้วเทียบกับลูกโลกยักษ์ ดาวพฤหัสบดีมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลเมตร ส่วนโลกของเรามีแค่ราว หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่ามันใหญ่กว่าโลกของเรามากถึง สิบเอ็ด เท่า แค่ขอบก็กว้างกว่าแบบคนละชั้น ถ้าจะเอาโลกมายัดใส่ดาวพฤหัสบดีให้เต็ม ต้องใช้โลกมากถึง หนึ่งพันสามร้อย ดวง ใช่ครับ หนึ่งพันสามร้อย ดวง นึกภาพกล่องลูกบาศก์ยักษ์แล้วใส่โลกเข้าไปจนเต็ม ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่ แต่น้ำหนักก็โหด ดาวพฤหัสบดีมีมวลมากกว่าโลกมากถึง สามร้อยสิบแปด เท่า เรียกว่าใส่โลกลงไป สามร้อยสิบแปด ลูก ก็ยังหนักเท่าดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียว ดาวพฤหัสบดีคือราชาแห่งดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริงๆ โลกของเราที่เราคิดว่าใหญ่โต กลับเป็นแค่จุดเล็กๆเพียงจุดเดียว เมื่อเทียบกับของจริงบนฟ้า ถ้าคุณชอบเรื่องราวของดาวพฤหัสบดี อย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม TopTalk ไว้ด้วยนะครับ